จ้า
ค่ะ
ลุงเป็นคนขับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ
ตอนนั้นค่ะ
ใช่
อ๋อเดินทางกลับปลอดภัยเด้อจ้า
ไอ้ไอ้มาในบ้านเอาตลับเมตรมาคัตเตอร์
อันนี้ข้าวเที่ยงลุงก็ยังไม่ได้กินนะคะ
เตอร์ที่มีชีสครับ
วันนี้กินทั้งวันนะคะวันนี้หนูตำส้มตำวันนี้ห้าครก
ไปหนีไปใส่
แม่บุญถิ่นรู้ไหมว่าของกินเราหมดเลยไม่เหลือเลย
หมดเลยบอกคะ
เลยค่ะหนูตำส้มตำ
คนอารมณ์ดีค่ะ คนอารมณ์ดีนะคะจ้ะ
โอ้เนาะฝีมือดี เพราะว่าตำอร่อยมากเลยขนาดไม่มีน้ำตาลเนาะ
แอน
โอ้ ถ้ามีน้ำตาลเนาะก็อืม
บรรยากาศได้มากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ FC นะคะ เก็บงานแล้วเกือบเก็บงานแล้ว
นะคะเหลืออีกสองแผ่นก็เสร็จแล้วนะคะอีกสองแผ่นจ้าใกล้จะได้เก็บของแล้วอ่า
สองแผ่น
พี่ปานี
โอ้ก็มีไม่พลาดกลางก็จะดีเนาะร้อยไม่พลาดกลาง
ก็สู้
ระวังร้อยสามแปดเปล่า
ไม่ลุกเลยจ้า
สามแปดร้อยสี่สิบ
เห็นไหมคะสวยไหมคะ
สามเก้าของเขาเลยแล้ว
ข้างนอกมืดแล้วนะคะตอนนี้
เย็นเดียวโอ้ได้หลายคิดเปี้ยเลยแหละ
ใกล้แล้ว
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้หน่อยจ้า
จ้า
นะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
คิวกันไหมคะเนี่ย
ฝากกดไลค์ช่องแอดแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เบิ้งเจ็ดสิบสี่กดสี่สิบสามป้าพี่น้อง
พี่จินดารัตน์สวัสดีค่ะ
อุ้ยอาสบอกกดให้โอ้โห
โอ้ใกล้จะลงแล้วมันนานแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุณนัทพ
สวัสดีค่ะ
รนะคะคุณวาสนาขอบคุณนะคะ
คุณกวีนาถหัวใจพลังบวกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
เราก็อยู่ด้วยกัน
เอาขึ้นฮะตอนเย็นก็ขึ้นได้เพราะอากาศไม่ร้อน
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวาสนาคุณชาญชัยนะคะ
เต็มเลยบน
โอ้โหเลย
อุ้ยอุ้ยพี่นาทีไม่สบายเลยนะ
มาพร้อมกับไอ
ทำงานหนักครับ
ทำงานหนักนะคะจ้ะ
ทำงานหนักมาก
พี่
ทำงานทำงานกินกินหนักเหรอคะ
กินปูติดคอลุงกลับหรือไม่แอนกลับค่ะคุณพยาวกลับค่ะ คุณอัชราสวัสดีค่ะ เหลือคนเก็บงานอยู่บางส่วนค่ะจิโกบ่าวมืด
โอ้เนาะ
จ้ะ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ FC คุณชาญชัยนะคะ คุณคำใบ
จ้ะเพราะว่าลุงลุงจะต้องเดินทางพี่อัชราหัวเราะพี่นาทีพี่นาทีทำงานหนักทั้งวันเลย
ทำงานหนักครับดูดิครับ
อืม
ทำงานหนักมากเลยครับ
งานหนักมาก
มาทั้งทีม
หนักจริง ๆเนาะ
แก แกนั่งกินหนักมากเลยจนท้องแกจะพัง
ปูปูไปสามโลกับกับป้าแตน
เหลือนาทีด้วยอ้าวพี่นาทีอยู่ด้วยใช่ไหม
อยู่ครับ
อะไม่อยู่
อืม
พี่นาทีบอกไม่อยู่นะคะ
ตอนนี้อยากจะนอนแล้วอิ่มแล้ว
เหมือนเด็กน้อย
ไปก่อนแล้ว
พี่นาทีบอกกินอิ่มแล้ว อยาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้โหคนดูสามพันกว่าคน
ทำงานหนักจ้ะ
สามพัน
ห
หันไปทีไรเห็นแกนั่งกินตลอดเลย
สามพันหกร้อยค่ะ
เราเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่นาทีถึงท้องขนาดนั้น
กินปูไปสามโลอะ
มันอร่อยเนาะเพราะว่ามันเข้ากับบรรยากาศเนาะ
แม่เนียน สวัสดีน้องแอนกดไลค์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณจินารัตน์สวัสดีรอบเย็นค่ะ ติดด่านยาวเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเราก็โอ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
้
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเอ
บรรยากาศก็นะคะ
อยู่ค่ะ
่อ ความฝันบอกนะคะ
สวยนะคะ
มีความฝันบอกเด้อนะคะใครอยากรู้นะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณสมคิดนะคะ
ใครอยากรู้เข้ามาฟังนะความฝันเนี้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ FC
ค่อนข้างที่จะทะลึ่งนิดหนึ่งนะ อ่า แต่ก็บอกว่ามันจะมีโชมีโชค มีโชค มีดวงนะ เออเอสแอนไปดูแล้วนะเขาบอกว่าเราจะได้รับโชคนะ คุณนายอายสวัสดีค่ะ คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ คุณวัฒนา คุณที่กรแม่เนียน คุณ GAM นะคะ สวัสดีจ้านะคะ อืม
เออยาวเลย
เออพี่ปุ้ยไปบอกแกท้องแบบไม่คลอดสักทีนะเอ็นใช่ค่ะ ยังไงก็ไม่คลอดแน่นอน <laughs> ไม่คลอดแน่นอนค่ะแค่เหลือแค่ผ่าออก
อืมหัวเราะอืมเนาะ
เหลือแค่ผ่าค่ะเพราะถ้าคลอดเองคลอดไม่ได้ก็ต้องผ่าออก ต้องปรึกษาหมอด่วนนะพี่นาทีนะนาทีปรึกษาหมอด่วน
กลับแล้วอืมตอนนั้นน่ะ
โอสตอรี่กลับแล้วค่ะ คุณซีเลิกได้แล้วมืดแล้วจ้าน้องแอนขยันกันจังนะคะ อ๋อยังค่ะเหลืออีกไม่กี่แผ่นเอง
เพราะว่ายังไม่กลับก็เอาขับรถมานี่ก็ไม่เห็น
นะลุงก็จะพยายามติดให้หมดค่ะ แผ่นฝ้านะคะอ่าปิดฝ้าให้เสร็จนะคะ
แต่ก็คงจะ
แต่ว่าเก็บรายละเอียดของขอบนะคะ ก็น่าจะเป็นบ่ามืดจิโกนะคะอยู่นะคะจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ภารกิจให้อยู่นะคะใกล้เสร็จยังคะน้องแอนใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะคะ
ห้าสิบสามท่านนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จ้ะใกล้แล้วนะคะจ้ะ
เหลือแค่สอง
ยายอุ่นนะคะ กดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะอุ้ยคิดถึงยายอุ่นกกอกเลยนะคะ
เหลือแค่สองบาน โอ้เนาะ
จ้ะ อืมพะยาวป้ากลับไปยังป้ากลับยังค่ะ ยังเนาะ
สี่ไร่หนึ่งสามเจ็ด
ยังไหมป้าอยู่ไหม
ไม่เห็นเลย
ป้าอยู่ไหม
ไม่ใช่ว่า โอ้
อ๋อป้านั่งอยู่ค่ะ ป้ายังอยู่
ยังไม่กลับ
เจ็ด
จ้ะ
เมตรสามสิบเจ็ดเมตรสามสิบเจ็ดเซน
อืม ที่นี่เขาก็มีปลา มีกระปูกันเยอะเลยนะคะ
ใช่
ค่ะเจ้าหน้าที่แกกินจนท้องป่องเลย FC เอ้ยลุงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะจ้ะแกกินข้าวเช้า มื้อเดียวเองนะคะ
ยังค่ะ ยังไม่กลับนะคะ ยังอยู่นะคะป้าแตนก็ยังอยู่
อ่าลุงแกก็ไม่อยากแกไม่อยากอ้วนนะจ้ะแกอยากหุ่นดีนะคุณพนิดาสวัสดีค่ะ คุณวันธนีสวัสดีค่ะพี่วันธนีด้วยนะคะฝากกดไลค์ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะจ้ะนะคะอ่ะเดี๋ยวจะบอกความฝันเนาะนะคะ ความฝันตัวเองนะก็ไปหาซื้อเลขเอาเองเนาะฝันว่ามีผู้ชายจับนมค่ะนะจับนมสองข้างเลยนะคะจ้ะเขาบอกว่าถ้าจับนมก็จะมีโชคมีลาภอีกแล้วนะคะจ้ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ทะลึ่งเพราะว่าความฝัน
ไม่ได้ทะลึ่งนะคะ นี่คือความฝันนะเอสแอนก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะคะ ไปซื้อแล้วที่เราไปวัดเมื่อวานนี้นะคะ หาเลขจนได้เลยนะคะค่ะ พี่ฝันเห็นลุงป้าไปเที่ยวลุกขึ้นเต้นมากโอ้ค่ะค่ะระวังเป็นโรคกระเพาะนะลุง
โอ้โฮเนาะ
สวัสดีนะคะ
นะ
FC ทุกท่าน
แล้วเมื่อเมื่อคืนนี้ฝันทะลึ่งอีก
ป้าไทยบ้านอยู่ต่อไหม
โอ้โหนะ
ไม่
ขอเดินทางปลอดภัยครับ คุณสมหมายนะคะ
ยัง
ค่ะ
ไม่อยู่ก็ยังไม่อยู่
อืมเจ็ดแปด
นี่คือถามคนนี้
นะคะ ก็เมื่อคืนนี้ฝันแล้วนะคะ
ยังคือ
ฝันอีกค่ะ นะฝันแต่ว่า
ทำฟัง
เอ๊ะจะจะกล้าพูดดีไหม
ยายา
จะกล้าพูดดีไหม
พูดเลยข้อความฝัน
ฮะ ไม่จะจะกล้าพูดไหมนี่ เพราะว่าเดี๋ยวทัวร์จะลงเราไหม
เรื่องบางเรื่องก็ยังไม่ต้องพูดก็ได้
เออ
ไม่ต้องให้ทัวร์ลง
เออ นะคะนะพี่จินรัตน์บอกว่าต้องซื้อเจ็ดสองศูนย์บาสันบาเออฝันว่าผู้ชายจับนมด้วยนะ
อืม
อ่ะก็ไปหาซื้อไปหาซื้อเองแล้วกันเนาะอ่าไปหาซื้อเองนะคะ บอกความฝันไปแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณปวีณา
จ้ะ
สวัสดีนะคะ
พี่พยาวพูดมาว่าสันว่าแอนเทพสวัสดีค่ะแอดมินนะคะ คุณกำไมสวัสดีค่ะหัวใจพลังบวกค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีนะคะ
นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยเด้อฝากกดไลค์ด้วยนะคะ พี่หยงสวัสดีค่ะ คุณกำไมสวัสดีค่ะนะคะ
เราทำงานกันเป็นทีม
อ่า คุณน้องยาวสวัสดีค่ะคุณใจพลังบวกค่ะขอบคุณค่ะ เอ้าถอยมืดว่ะ ติดตามคนยิ้ม ยิ้มหวานหวานๆแล้ว หัวเราะม่วนแล้วนะเจ้าอุ้ยคุณกำไพอัมภัยสวัสดีค่ะ น้องแอนซื้อเลขอะไรลูกแม่เนียนคนใต้นะคะ เออ
มันนุ่งแล้วเหรอ
ซื้อหลักศูนย์ค่ะ
ใกล้แล้วนะคะ FC นะคะใกล้แล้วนี่
ซื้อหลักศูนย์เนาะ นะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
มืดแล้วมืด
ค่ะสำหรับคลิป
เอ้า
อยู่มัน
นี้ก็ประมาณ
มืด
เลยมืด
นี้เนาะ
แล้วบ่นี่
มืดขึ้นมันเลยมืด
มืดขึ้นไปก็มืดเลย
โอ้มืดขึ้นเลยมืดเลย เจมส์สวัสดีคร
มืดขึ้นเลัยมืดเลยนะคะ
บ
FC จ๋า
สวัสดีครับน้องเจมส์
ยี่สิบเก้านาที
นะ
มา
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ชิดจะให้เราวันละสองพันนะฮะเราก็เลยอยู่ช่วยนะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่
คุณนารุจาสวัสดีค่ะ แล้วพี่แอนซื้อเลขอะไรคะ
คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวหาดวงกันเองเด้อพี่น้อง